สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เจ เอ็น Variety นะครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับเราเลือกตัว นี้นะครับวันนี้นะครับก็เลือกเป็นโปรแกรม LightWorks นะครับเดี๋ยวเราลองดาวน์โหลดกันมาก่อนนะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า LightWorks นะครับ อันนี้ก็เป็นผมเคยลองใช้อยู่ประมาณสักครั้งสองครั้งในการตัดต่อวิดีโอนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ได้ได้ดีนะครับก็ เลยอยากจะ เก็บนะครับทำเป็นวิดีโอเก็บไว้ดูนะครับพอดีเราอาจจะมีงานเยอะเนาะบางทีมันก็ลืมกันได้นะครับเพราะนั้นเราก็ เราลองโหลดมานะครับมาใช้งานดูก่อนนะครับว่ามันจะ เรียกครับใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับเคยลองเล่นอยู่สัก ครั้งสองครั้งนะครับก็ถือว่าตัดต่อวิดีโอก็ค่อนข้างจะดีนะครับเอฟเฟกต์เขาก็จะสวยแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวโปรแกรม LightWorks นะครับสำหรับคอมผมเป็น สิบสี่ บิตเนาะเดี๋ยวผม ดาวน์โหลดเป็น สิบสี่ บิตเก็บไว้ก่อนละกันนะครับเพราะนั้นก็ LightWorks ตัวนี้เป็น for Windows นะครับเป็นเวอร์ชันนะครับหก นะครับเป็น release นะครับหก พฤษภาใช่ไหมครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ Latest Beta Beta นะครับแล้วก็ใช้เดี๋ยวเราใช้ตัวบนแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวเราดาวน์โหลดมาใช้งานกันเลยครับ ก็คลิกที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ นี่หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เขาก็จะ pop up นะครับมาให้เราได้ดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกด save ไปเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ใช้เวลาในการดาวน์โหลดสักครู่นะครับสำหรับไฟล์ LightWorks นะครับก็มีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสี่ เมกะไบต์นะครับ เพราะนั้นก็ไฟล์ก็ไม่ได้มากนะครับสำหรับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะครับอันนี้ก็จะมีประโยชน์นะเพราะว่าบางทีถ้าเราใช้ โอ บี เอส Studio ในการต่อต่อวิดีโอนะครับถ้าเลือกเป็น เขาเรียกว่าเป็น Display เนาะเป็น Display Capture เนี่ยบางทีมันก็จะ เก็บทุกอย่างที่ปรากฏบนจอนะครับซึ่งบางทีเราก็ไม่อยากให้มันโชว์ไม่อยากให้แสดงนะครับในคลิปนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องทำการอะไรครับ ตัดต่อมันนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ย ที่ไม่ต้องการให้แสดงเนี่ยออกไป ปรากฏนะครับอยู่บนจอนะครับในคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งนะครับที่ กดผิดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่กดคีย์ทำเป็น shortcut ไว้นะบางทีก็ลืมนะมีหลายครั้งทำนะครับก็มีกดผิดพลาดบ้างนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ นะครับหลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้โปรแกรมนะครับ LightWorks นะครับแล้วก็ Open เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นโปรแกรมขนาดประมาณสักเจ็ดสิบสามนะครับเมกะไบต์นะครับ เดี๋ยวก็ทำการนะครับ ติดตั้งมันสักนิดหนึ่งน่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเลยนะครับแล้วก็กด next ไปนะครับ กดยอมรับนะครับแบบนี้กดไปนะครับถึง ก็อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการบันทึกนะครับติดตั้งวิดีโอโปรแกรมของเรานะครับ ก็น่าจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ข้อดีของโปรแกรม LightWorks นะครับเท่าที่ลองเล่นนะครับเมื่อวันก่อนนะครับก็คือเราสามารถอัปโหลดนะครับวิดีโอนะครับก็คือหลังจากที่เราตัดแล้วนะเราก็สามารถอัปโหลดขึ้น YouTube ได้เลยนะครับนั่นคือข้อดีของเขาที่ผมเห็นนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับใช้เวลาการในการติดตั้งไม่นานนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น ตัวเขาเรียกเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของตัว Lightwork นะครับ นี่ก็น่าจะต่อง่ายดูนะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็โหลดอยู่นะครับเดี๋ยวใช้เวลาสักครู่น่าจะสำเร็จ ก็เป็นโปรแกรม Lightwork นะครับ Lightwork Light ตัวนี้คืออะไรนะครับแสงเนาะใช่ไหม เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ เท่าที่ดูก็เป็นโปรแกรมที่โอเคอยู่นะนะครับเพราะนั้นเดี๋ยว ดูว่าแต่ว่าคอมผมอาจจะช้าเนาะนะครับเพราะนั้นก็ใช้เวลาพอสมควร ช่วงนี้ก็ เตรียมปากกาดินสอไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็เข้ากล่องทานข้าวกันก่อนนะได้นะครับ ช่วงที่รอโปรแกรมกำลังโหลดอยู่นะครับ โอเค น่าจะเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของโปรแกรม LightWorks ของเรานะครับ เขาก็ ขึ้นโปรแกรมนะครับ ต้อนรับเรานะครับ เขาบอกว่า Welcome to LightWorks นะครับ We have give you a great license นะครับ ก็คือให้เป็น เหมือนตัว ทดลองใช้นั่นแหละนะครับ to help get you start quickly นะครับ If you haven't already done so, you uh, will need to register for free link นะครับ ก็คือตัว account ของเขานะครับ in a few days นะครับ ก็เขาก็ให้เราทดลองใช้ดูนั่นแหละครับ เขาก็หวังว่าเราจะไปลงทะเบียนกับเว็บของเขานิดหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะเราก็ตอบโอเคไปไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับที่ ของโปรเจกต์ของเราที่เราจะทำการนะฮะทำการ ทดลองใช้นะครับ โอเคนะฮะก็เป็นโปรแกรม LightWorks นะครับ ก็เราสามารถติ๊กที่ตรงนี้ได้นะครับ create a new project นะครับเขาก็ติ๊กขึ้นมาแบบนี้นะให้เราได้ทดลองเล่นกันนะครับ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยนะครับ ผมตัดต่อเกี่ยวกับโปรแกรมนะก็ใช้คำว่าตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ อาจจะพิมพ์ไปเป็นโปรเจกต์อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับก็อาจจะพิมพ์ลักษณะนี้โน้ตก็ใส่ได้ไม่ใส่ได้ก็แล้วแต่นะครับ จากอะไรครับ เจ เอ็น นะฮะ Variety เนาะ เจ เอ็น ครับก็จะสั้นๆแค่นี้แล้วติ๊ก create นะครับ เขาก็จะให้นะครับในส่วนของโปรเจกต์นะครับพื้นที่โปรเจกต์เข้ามานะครับเราก็สามารถดึงคลิปวิดีโอโปรเจกต์ของเราเข้ามาในพื้นที่ที่เราจะต้อง ทำการตัดต่อได้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับของตัวกราฟิกของโปรแกรมเขานะครับเขาบอกว่า click on นะครับ local file นะครับ to import clip นะครับ and sequence from your computer นะครับ or the local network. Once imported, they will appear under project contents นะครับอันนี้ก็ถ้าเราโหลดไฟล์มาตรงนี้นะครับ มันก็จะมา pop up แสดงตรงนี้ให้เรานะครับว่าเราพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราลองขอไปดูโปรเจกต์ไฟล์ดูสักนิดหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมไปลากไฟล์มาเนาะนะครับ ผม ไปหาไฟล์ที่ต้องการตัดต่อดูก่อนนะครับ ผมก็ลากเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ลองปล่อยดูนะครับ อ่านะครับเขาก็จะเข้ามานะครับเห็นไหมครับเขาจะขึ้นมาเป็นแถบชิดให้เราได้ลองใช้งานนะครับเขาก็ให้เราคลิกนะครับคลิกก็คือ double click ไปนั่นเองนะครับเพื่อเปิด เปิดมาให้เป็น full size นะครับของจอที่เราจะใช้งานดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูเนาะ เช่นถ้าสมมติว่าเรา double click แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเห็นว่าคลิปด้านซ้ายมือนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับก็เราเราก็สามารถกดรีกด start ตรงนี้ได้นะครับ เขาก็จะ play วิดีโอนะครับที่ เราต้องการต่อออกมาได้ นะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาประมาณนี้นะครับสมมติว่าเราลองกด เอฟ สิบเอ็ด ครับ นะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอนะครับเป็นแบบ full screen มาให้เรานะครับแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้มาให้เราเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ถ้าเราไม่ต้องการแบบนี้เราก็ stop ไปดีกว่าปิดไปเนาะนะครับแบบนี้นะครับ ก็โอเคครับหน้าตานะครับการติดตั้งนะครับในส่วนของ ตัว โปรแกรมนะครับตัวโปรแกรมที่เราเรียกว่า LightWorks นะครับก็วันนี้น่าจะ เพียงพอแก่เวลานะครับก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับรวมทั้งเวลาติดตั้งอะไรด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราก็คงมาคุยกันอีกทีนะครับมาลองทำตัวอย่างการตัดต่อวิดีโอดูนะครับวันนี้ ขออนุญาตแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาต แค่นี้นะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ Uh, you can view the current clip in full screen mode by double click to viewer or pressing F eleven. Double clicking a clip thumbnail will open it in the full size source viewer. If you want to organize your clip into bins, highlight one or more thumbnail and click the plus button next to the bins. เออ นี่ก็ได้นะนะครับ น่าจะได้ เป็นตัวอย่างเรื่องของการใช้งาน ครับ ถ้าเราจัดการคลิปได้ มันสามารถส่งนะครับขึ้นไปตัว YouTube ได้ด้วยนะครับ